เค้นทำอะไรอะคะ
กำลังฝึกวาดวงกลมครับแต่วาดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นวงกลมสักทีฮะ
ฝึกวาดไปทำอะไรอะคะ
เขาบอกว่าคนที่อยากจะเริ่มรู้จักศิลปะให้เริ่มจากการวาดวงกลมครับ
อืม
วาดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นวงกลมอ่ะพี่โบ
เคนไม่ต้องท้อนะคะ ฝึกไปเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้เองแหละ ถึงแม้จะมีศิลปินหลายคนที่แบบเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ทางด้านศิลปะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องขยันทำงานหนักฝึกฝนตัวเอง
อืม
จนได้ทักษะทำงานสร้างสรรค์อย่างที่เขาต้องการนั่นแหละ ยกตัวอย่างเด็กคนหนึ่งนะคะ ตอนที่เขาเติบโตมาเนี่ยไม่ชอบศิลปะเลยด้วยซ้ำ
อืม
แม้แต่ลองฝึกวาดวงกลมเหมือนเคนเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยด้วย
จริงป่ะฮะ
ใช่ แต่เชื่อไหมว่าพอเขาทำงานฝึกฝนตัวเองอย่างหนักแล้วเนี่ยกลายเป็นศิลปินที่มีผลงานมากมายและทำงานที่มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อสังคมด้วยต่างหาก
อืมงั้นเคนฝึกวาดต่อแล้วกันครับ
ใช่เลย
ผมต้องมีวันนั้นให้ได้ครับพี่โบครับ
พี่ทอมคะพี่ทอมเป็นคนทำงานสร้างสรรค์เนี่ยแต่ว่าจริงหรือเปล่าที่พี่ทอมอะไม่ชอบศิลปะเลย
คือตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราเรียนศิลปะเราได้เรียนเนี่ยมันเหมือนถูกตีกรอบไว้ คือเขาจะมีตัวอย่างว่าอันนี้คืออันที่มันดีนะ
อืม
แล้วเราพยายามจะทำเรายิ่งทำเท่าไหร่มันแบบเฮ้ยอาจารย์บอกว่ามันไม่สวยนี่มันห่วยมากอะไรเงี้ย
อืม
มันทำให้เรากลัวศิลปะคือแบบหลังจากนั้นคือเราก็ทำแค่แบบพอผ่าน
ค่ะ
ไม่ได้มีความสนใจไม่ได้อยากรู้ ไม่ได้อยากจะแบบแตะต้องมันเลย
อืม อืม
จนกระทั่งเริ่มมาทำงานดีไซน์
อืม
แล้วเราคิดว่าจริงๆเนี่ยศิลปะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามาก
ค่ะ
แล้วเราเป็นคนที่ชอบเอาชนะตัวเอง คือไม่ชอบแข่งขันกับคนอื่น ก็คือจะพยายาม
ค่ะ
list ว่าเฮ้ยข้อด้อยของเราในชีวิตเราคืออะไร ข้อที่ควรจะแก้ไขคืออะไร และเรื่องหนึ่งที่เราเจอคือเรื่องศิลปะ ก็เลยพยายามศึกษาเรื่องของ ประวัติศาสตร์ศิลปะมากขึ้น วิธีการทำงานแบบศิลปะมากขึ้น แล้วก็เอาพยายามมา
ค่ะ
apply ใช้ในงานของเรา
อืม
ครับ
ศิลปะไม่ใช่แค่วาดเขียนมันยังมีเครื่องมือหลายๆเครื่องมือให้เราแบบได้นำเสนอ
ค่ะ
ข้อความต่างๆได้
เออใช่พอพูดเรื่องเครื่องมือเนี่ยก็เลยต้องถามว่าเครื่องมือในการทำงานสร้างสรรค์ของพี่ทอมเนี่ยมันกลายมาเป็นกล้องหรือถ่ายภาพได้ยังไง
ครับ กล้องถ่ายรูป ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าเราวาดรูปไม่เก่ง แต่เราไปทำงานดีไซน์
ค่ะ
ซึ่งพอมาถึงเรื่องของการนำเสนอภาพที่มันมีอยู่ในหัวเนี่ยคือเราเป็นคนที่แบบมีอะไรในหัวเยอะมาก
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาจับกล้องเนี่ยเราไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ เราเป็นคนเดินทางเยอะ เราเห็นอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แต่ว่า จะมานั่งวาดรูปให้เขาดูวาดก็แบบ <laughs> วาดวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยใครเขาจะเข้าใจใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีเราเจอคนแปลกหน้าเราก็มีความประหม่าเราก็จะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องเราก็เลยคิดว่า ถ้าถ่ายทอดออกมาเป็นภาพให้เขาเห็นเลยอย่างที่เราตั้งใจเนี่ยมันน่าจะดีกว่าต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนที่เดินทางเยอะในเวลาการเดินทางของเราเราจะเดินทางด้วยเครื่องบินเล็ก
ค่ะ
อืม
แล้วเรามีอุปสรรคในชีวิตอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนกลัวการนั่งเครื่องบินเล็ก
อืม
เสร็จแล้วเราก็พยายามคิดว่าทำยังไงมันถึงจะขจัดความกลัวนี้ออกไปได้เขาก็แนะนำบอกว่าก็ให้หากิจกรรมทำในระหว่างที่เดินทาง
ค่ะ
อ่านหนังสือเราก็ไม่ชอบอ่านอีกบนเครื่องบินจะทำกิจกรรมอะไรจะปักก๊อตติดก็ไม่ใช่แนว <laughs> ถูกว่า
knitting บนเครื่องบิน
ก็เลยคิดว่าลองเอากล้องถ่ายรูปมาซึ่งมันทำให้เราจดจ่ออยู่อะไรบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
อืม
เราเดินทางเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมากของโลกจากมุมสูง ฉะนั้น
อืม
หนึ่งในวิธีการที่เราสามารถทำให้คนอื่นเข้าใจและเห็นในสิ่งที่เราเห็นได้เนี่ยก็คือการถ่ายภาพจากทางอากาศอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการถ่ายภาพ
อืม
เราก็ถ่ายภาพมาเรื่อยๆไอ้ความกลัวบนเครื่องบินก็หายไปพอเริ่มถ่ายรูปได้แล้วความกลัวหายไปก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้าง
ค่ะ ก็กลายเป็นแบบอยากบินบ่อยขึ้นเพื่อไปถ่ายภาพเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่ไม่ก็
ก็เริ่มถักก๊อตติดบนเครื่องบินแล้ว
ในระหว่างถ่ายภาพไปด้วยไม่ใช่ก็พยายามแบบหามุมมองใหม่ๆในการถ่ายภาพขึ้นมาอย่างเช่นการถ่ายภาพอากาศให้มันเป็น
อืม
fine art
เอ๊ะแต่ว่าที่เห็นงานพี่ทอมมาเนี่ยก็เป็น เหมือนเป็น format ของภาพถ่ายแฟชั่นใช่ไหมคะแล้วมันมาเกี่ยวมีความเชื่อมโยงกับภาพถ่ายแบบจากเครื่องบินยังไง
พอเราอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรจะถ่ายมันก็ต้องถ่ายภาพจากทางอากาศบนพื้นดิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
พอมาอยู่บนพื้นดินเนี่ย เราเริ่มถ่ายภาพพวกแฟชั่นแล้วเราคิดว่าการถ่ายภาพแฟชั่นเนี่ยเป้าหมายหลักของมันก็คือการขายของขายเสื้อผ้าขายเทรนด์ขาย
อืม
อืม
อะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้ว <coughs> ในการเข้ามาในวงการภาพถ่ายของเราเนี่ยเราเจอเรื่องหลายๆเรื่องที่ ทำให้เราไม่สบายใจ
ค่ะ
อย่างเช่นการขัดแย้งกันในระหว่างช่างภาพด้วยกันเองก็มีการเถียงกันว่าแบบอันนี้มันมุมของฉันอันนี้มันแบบคอนเซปต์ของฉันอันนี้มัน pose ของฉั
อ
อื
ืมมีการ
น
ม
ต่อสู้กันสูง
มีการแข่งขันกันสูงแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าช่างภาพสองคนมันเก่งกันจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่รวมพลังกันสร้างสรรค์อะไรใหม่ขึ้นมาตอนนั้นมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นช่างภาพสาย wedding ชื่อคุณมาร์ตี้อังสกุลปกติเขาก็จะถ่ายภาพแบบคู่รัก
ค่ะ
นุ้งหนิงนุ้งหนิงให้ลองมาถ่ายภาพแนวแฟชั่นที่เขาไม่เคยทำแล้วมันเป็นเรื่องของความเกลียดชังความขัดแย้ง
ขัดแย้ง
เดี๋ยวก่อนนะฮะช่างภาพที่ถ่ายความรักเก็บเกี่ยวกับ
เออ เออ
ความหวานความละมุนแล้วก็ไป
ระหว่างสองคนเออ
ใช่แล้วไปถ่ายกับความขัดแย้งความเกลียดชังมัน
เราก็นี่ไงมันคือการสร้างสรรค์ไงเราพยายาม
อืม
ทำอะไรให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะอืม
และช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยกำลังมีปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง
อืม
ซึ่งมันกำลังแบบระอุได้ที่เลย อย่างข่าวที่เป็นเรื่องของการเมืองที่มันออกตามโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันเท็จหรือว่าใครพยายามจะทำอะไรกันแน่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอาเรื่องของความขัดแย้งของช่างภาพมาบวกกับความขัดแย้งทางการเมือง
อ๋อ
สร้างสรรค์ผลงานที่มันสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับสังคมขึ้นมา
สังคมโดยกว้างโดยที่
อืม
โดยกว้าง
เราไม่ได้ไปเจาะจงกลุ่มไหนแต่เรามีซอสแล้ว
ใช่ ใช่ แล้วดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าปัญหาการเมือง มันร้อนแรงมาก คือเราคิดว่าถ้างานเซตนี้ออกมาแล้วได้รับความสนใจมันสามารถเบรก และให้คนแบบหันมาคิดว่าเฮ้ยถ้าชัตดาวน์ขึ้นมาแล้วเกิดเหตุความรุนแรงในกรุงเทพขึ้นจริงเนี่ย
อืม อืม
อันนี้คือภาพจินตนาการที่คนจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
ค่ะ อืม
อันนี้คือ
คุณเอาอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือเซตนี้เป็นเซตแรกที่เราทำงานแฟชั่นที่เกี่ยวกับปัญหาสังคม
ค่ะ
แล้วมันเป็นงานใหม่มาก สื่อหรือว่าคนต่างๆที่อยู่ในวงการเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราพยายามติดต่อไปหลายสำนักพิมพ์หลาย publication บอกว่าเอานี้ไปลงไหม เขาก็แบบอะไรของ you อันนี้แบบคืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆแฟชั่น
ค่ะ อืมต้องการจะพูดอะไรเหรอ
แฟชั่นมาอยู่กับปัญหาการเมืองได้ยังไง
ค่ะ
พูดมาขนาดเนี้ยขอดูตัวอย่างภาพได้ไหมฮะ
เออ อยากทราบว่าแบบจะ
ได้อะ
อืม
ร้อนแรงอันตรายขนาดไหน
อืมทำไมเขาถึง
คือเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องร้อนแรงขนาดนั้น แต่ว่าในเรื่องของเนื้อหาเนี่ย อย่างเช่นภาพนี้เป็นต้นใช่ไหม เราก็มีการใช้สัญลักษณ์ อย่างเช่นการถูกจองจำเป็นเน็ต
ค่ะ
แม้กระทั่งใช้นกหวีดซึ่งเป็น
อืม
นกหวีด
สัญลักษณ์แห่งการต่อสู้
ค่ะ
ในช่วงนั้นมาใช้นะฮะ เราก็ไม่ได้ให้เห็นว่าตำรวจแบบเป็นคนเลวหรือว่าแบบ
อืม
อืม
จะเป็นฝ่ายอธรรมเสมอไป เราพยายามให้เห็นว่าตำรวจและทหารเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
อือหือ
อันนี้คือภาพประวัติศาสตร์ที่เราเอามานำเสนอในรูปแบบแฟชั่น
ค่ะเหมือน
อันนี้ก็คือเรื่องของการฉีดน้ำที่เราเอาน้ำมาฉีด
อืม
อ่าค่ะแต่สวยเชียว
ไล่กัน ซึ่งเราคิดว่าเฮ้ย ถ้าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเราเริ่มจากหัวขบวนไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากฐานล่างสุด
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เราก็เลยคิดว่าสื่อใดในฐานล่างสุดเนี่ยมันเป็นสื่อที่มีพลังมากในสังคมไทย
อืม อืม
อัน
แมสที่สุด
แมสที่สุดแล้วก็น่าจะใช้งานได้ดีที่สุดก็คือพันทิป .com ซึ่ง
อืม
เพราะก็เป็นสื่อออนไลน์
ตอนนั้นเรา เป็นสื่อออนไลน์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีความเข้าใจ
ค่ะ
ในตรรกะ <laughs> หรือว่าความคิดของคนที่มาใช้สื่อพันทิป
ค่ะ คนที่ใช้ทันบันทึก
ใช่ก็เลยคุยกับทีมว่าเฮ้ยเราจะทำวิธีการนำเสนอแบบนี้โดยการเอาไปโพสต์ที่พันทิปมันจะต้องมีแบบมนุษย์ออกมาด่าพวกยูอยู่แล้วด่าฉันฉันเฉยๆมาก
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วทุกคนก็บอกว่าเออก็โอเคไม่มีปัญหารับได้ เราก็เลยอ่ะเอาไปโยนในพันทิป
ค่ะ
ก็โยนไปน่าจะ1วันก่อนเกิดเหตุการณ์ชัตดาวน์
อืม
เสร็จแล้วพอโยนเข้าไปเนี่ยเหมือนแบบโยนนิวเคลียร์เข้ากองไฟแบบทุกคนมารุมด่าแต่ว่าในการด่าของเขาเนี่ยหรือการให้คอมเมนต์เนี่ยมันมีหลายด้านมากซึ่งเราคิดว่าในการทำงานศิลปะยูจะต้องรับสิ่งเหล่านี้ให้ได้
อืม อืม
แล้วก็ต้องเลือกว่าอันไหนคือสิ่งที่มันดีสำหรับงานยู
อะไรที่เป็นประโยชน์
ใช่เราก็เลยมานั่งดูโหเขาด่าเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอเออรู้สึกดีใจนั้นที่เขาให้ความสำคัญกับงานของ
ค่ะ
อืม
เรา
<laughs> มาอินกับเรื่องของเราขนาดนี้
ใช่เราก็พยายามดูว่าเอ้ยอันนี้เขาด่าเอาแสงไม่สวยเออลองคิดดูว่าแบบ
อืม อ้อ
จริงไหม
ถ้าเรา
อ้อ
เปลี่ยนยังไง
เออก็น่า
ใช่ถ้าเราแบบทำเหมือนที่เขาคอมเมนต์มามันอาจจะดีขึ้นก็ได้
สนใจ ค่ะ หรือเขาหวังที่จะเห็นอะไรเมื่อมาดูอะไรอย่างนี้
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่แบบเราคิดว่าคนทำศิลปะหรือว่าคนที่ทำงานภาพถ่ายควรจะพัฒนา
ค่ะ
พี่ทอมฮะการที่เราทำงานแฟชั่นแล้วเราเอาเรื่องการเมืองหรือเรื่องประเด็นทางสังคมมาสื่อสารด้วยกันนะฮะ
ครับ
พี่ทอมเรียกกรอบหรือว่าเรียกการทำแบบนี้ว่าอะไรอะฮะ
จริงๆต้องสารภาพเลยว่าทำงานอันเนี้ยมาประมาณ2ปีเราไม่เคยตีกรอบหรือเราไม่เคยรู้เลยว่างานเราเรียกว่าอะไรเราก็บอกว่าเป็นงานแฟชั่นธรรมดาแต่เมื่อ
อืม อืม
อืม
ประมาณ3เดือนที่แล้วเนี่ยเราไปอังกฤษมาแล้วก็เอางานไปให้เอเจนซี่ดูเขาบอกเฮ้ยจริงๆงานยูเนี่ยมันเรียกว่า social commentary นะ พอเราไปศึกษางาน social commentary photography ของ หลายๆคนทั่วโลกเนี่ยมันก็มีประวัติศาสตร์ของมันอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ทำได้จริงมีอยู่น้อยมากเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ ใช่
เราคิดว่าเขาไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อสาร
ค่ะ
คืออย่างเราเนี่ยเราพยายามเอาเรื่องที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเอามาสื่อสารแล้วเรา
อืม
อืม
มีการทำ research เป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
แล้วเราสามารถอธิบายงานเราได้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้1 2 3 4
ซึ่งการทำงานอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แฟชั่นด้วยแหละเพราะมันไม่ใช่เหมือนแบบเอานางแบบแฟชั่นและเสื้อผ้าแฟชั่นมานำเสนอเสื้อผ้าเทรนด์อะไรแล้วมันก็ไม่ใช่ภาพถ่ายแบบแนว documentary แบบสารคดีที่บันทึกเหตุการณ์อะไรเพราะว่าเราจำลองเหตุการณ์
อืม
ครับ
ที่จินตนาการขึ้นมาเองแต่ว่าต้องการที่จะสื่อสารอะไรบางอย่าง
สื่อสาร ใช่จริงๆมันก็มีทั้งเป็นการมโนขึ้นมาแล้วก็เป็นการทำ documentary อย่างงาน
ค่ะ
Last Farewell อย่างเงี้ยจริงๆมันเป็น documentary ซึ่งเราเอานางแบบแฟชั่นไปแปะอยู่ในงาน
อ๋องาน
อืม
Last Farewell
เราได้เคยไปร่วมพูดคุยกับพี่แดงผู้ก่อตั้งกลุ่มไทยเวลส์ถึงเรื่องของการถ่ายภาพในเชิงอนุรักษ์และการจัดนิทรรศการบอกเล่าให้บุคคลทั่วไปเห็นถึงความสำคัญของวาฬบรูด้าที่อาศัยอยู่ในอ่าวตัวกอและหนึ่งในผลงานที่ถูกนำมาจัดแสดงในนิทรรศการนั้นก็คือภาพถ่ายชุด The Last Farewell ของคุณทอมซึ่งแสดงให้เห็นถึงภาพของนางแบบที่กำลังยืนเฉิดฉายคู่กับซากวาฬบรูด้า แล้วทำไมนางแบบถึงมาอยู่กับซากวาฬได้เราลองไปฟังแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้จากคุณทอมกันดีกว่าค่ะ
เมื่อปีที่แล้วถ้าจำความกันได้ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยจะมีซากปลาวาฬ
ค่ะ
ที่มันลอยซากใหญ่มากแล้วมาขึ้นอืดที่ แหลมฟ้าผ่า
ค่ะ
นะครับในป่าโกงกางซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วปกติเนี่ยเราทำงาน
อืม
อนุรักษ์เกี่ยวกับสัตว์ทะเลหายากมา
อยู่แล้ว
อยู่แล้วประมาณ 8ปีโดยการใช้เครื่องบินเนี่ย
ค่ะ
บินสำรวจแล้วก็ถ่ายภาพทางอากาศ
อันนี้คือ
นะ
อืม
ทำกับกลุ่มอะไรเป็นพิเศษวะ
ชื่อ The Flying Scout คือเป็นกลุ่มที่เรารวบรวมนักบินแล้วก็ให้มาช่วยงานอนุรักษ์แล้วก็งานสังคมต่างๆเราคิดว่าจริงๆคนที่มาทำงานอนุรักษ์เขาไม่จำเป็นจะต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งแต่ว่าเขาอาจจะมีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งที่เขาชอบแล้วเราก็พยายามลิงก์เรื่องพวกนี้มาอยู่ในกลุ่มของเราแล้วใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้สูงที่สุด
อืม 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 ค่ะ
อืม
อย่างสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือการเอานักบินมาขับเครื่องบินเล็กเพื่อช่วยงานสำรวจสัตว์ทะเลที่สำรวจก็จะมีปลาวาฬบูด้ามีพยูน
ค่ะ
มีโลมาพันธุ์ต่างๆในทะเลอ่าวไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็ทะเลฝั่งอันดามันพอกลับมาที่ Last Farewell เนี่ยเราก็สงสารมันนะว่าทำไมมันแบบมันมาลอยอืดอยู่กลางทะเลได้ขนาดนี้ตัวพองเชียวเราก็คิดว่า
อืม ค่ะ
มันจะเป็นตัวหนึ่งที่เราเคยบินสำรวจหรือเปล่า
อื
อ๋ออาจจะเคย
ม
หรือว่า
ถ่ายเก็บเอาไว้ด้วย
ใช่เราอาจจะรู้จักมันก็ได้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะไปถ่ายรูปมันเก็บไว้แล้วก็มารณรงค์ให้คนอื่นเห็นว่าสัตว์ทะเลหายากในเมืองไทยเนี่ยควรจะต้องอนุรักษ์ไว้เป็นการล่ำลาครั้งสุดท้ายก็เลยกลายเป็นชื่องานชื่อ
อืม ค่ะ
The Last Farewell
Farewell
ในขณะที่ทีมนักวิจัยและสัตวแพทย์กำลังผ่าสำรวจซากวาฬบรูด้าอยู่นั้น ก็ได้มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังสร้างสรรค์ชิ้นงานเพื่อกระตุ้นให้คนเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากและสิ่งแวดล้อมทางทะเลด้วยการถ่ายภาพแฟชั่น
แล้วภาพที่เห็นตอนนั้นมันคือตัวมันถูกเปิดออกอะแล้วมันก็เห็นแบบเครื่องในไส้ในมันอยู่แล้วก็ลายล้อมไปด้วยคนที่เมื่อเทียบกับตัววาแล้วตัวเล็กนิดเดียวเองอะเป็นนักวิจัยหรือสัตวแพทย์ต่างๆที่มาทำงานอยู่ด้วยแต่นางแบบที่ยืนอยู่ข้างๆวานตัวนั้นก็ยังดูดีสวยนิ่งอยู่ได้อย่างเงี้
ใช่
สะดุดตา
ยค่ะ
สะดุดตา
อ๋อ ทำงานเป็นยังไงบ้างอะคะตอนนั้น
คือต้องบอกว่านางแบบคนนี้ชื่อเมลานีเดวิดจริงๆกลิ่นมันเหม็นมากก็จินตนาการว่าหนูตัวหนึ่งมันกลิ่นเวลามันตายกลิ่นขนาดไหนแต่นี้ปลาวาฬแบบ
อืม
แล้วแบบกำลังจะระเบิดออกอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเราไม่ได้ห่วงเรื่องอื่นคือเราห่วงแค่ว่าหน้าที่ของเราตอนนั้นคือช่างภาพทำงานสายอนุรักษ์เราต้องการถ่ายทอดเรื่องของปลาวาฬตัวนี้ให้คนอื่นเข้าใจเรื่องของการทำงานอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากคิดแค่นั้นจริงๆแล้วก็พยายามถ่ายทอดออกมาในงานเซตนั้น
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
แต่ในระหว่างที่คุณทอมกำลังตั้งใจถ่ายภาพอยู่นั้น เขาก็กำลังถูกจับตามองจากบุคคลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอาจจะตีความตั้งใจของคุณทอมในมุมมองที่แตกต่าง
เดินทางไปถึงไซต์งานประมาณสัก7 โมงกว่า
ค่ะ
โหนักข่าวมาทุกสถาบัน
อืม
ค่ะ
ทุกเจ้าทุกหน่วยแล้วก็ตายละทำยังไงดีวะปัญหาของเราที่เจอในวันนั้นคือเขานำเสนอเรื่องราวของเราในอีกแง่มุมหนึ่ง
ค่ะ อ้าว
อืม
นักข่าวพวกนี้ไม่ได้มาทำข่าวเรื่องวาฬเหรอคะ
ไม่เขามาทำข่าวเรื่องวาฬแต่พอดีเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของข่าวในวันนั้น
ค่ะ
เพราะ
อ๋อเขา
อื
ว่า
เห็นข้าวใหม่ไง
มฮอตกว่าวาฬ
ฮอตกว่า
อืม
ตาย
เขาก็คงไม่เคยเห็นช่างภาพที่ไหนจะมาถ่ายภาพแฟชั่นกับซากวาฬมีสำนักข่าวหัวหนึ่ง
ค่ะ
ถ่ายภาพเราตอนที่เรากำลังถ่ายภาพนางแบบแล้วก็มีซากวาฬอยู่ใน background แล้วก็ไปพาดหัวข่าวซะแบบช่างภาพสุดเพี้ยนเอานางแบบมาถ่ายคู่กับซากปลาวาฬ
อืม อ๋อ อืมทำมาหากิน
แล้วเขาไม่ได้มาสอบถามอะไรเราเลยแค่ถ่ายรูปแล้วก็ไปเขียนข่าว
ไม่ ใช่ แล้วโลกโซเชียลเนาะก็อย่างที่ว่ามันมีแต่แบบ
อืมเร็วมากค่ะ
ปาปริญญาทั้งหลายแหละ
อืม
ค่ะ
ทุกคนก็มารุมด่าว่าแบบโอ้โหอีนี่มันเพี้ยนมากนะแบบ
อืม
มันสุดจริงๆอย่างเงี้ย
อืมอืมก็ต้อนกันไปมา
คือเราก็แบบ นั่งดูแล้วเราก็แบบมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยก็สนุกดีก็นั่งดูต่อไปก็ไม่ได้แบบไปออกตัวหรือว่าแก้ข่าวอะไรคือ
ค่ะ ค่ะเพราะเราก็ทำสิ่งที่เราคิดว่าถูกแล้ว
ใช่สุดท้ายที่สุดเราคิดว่าเราอยากให้สังคมตัดสินเองว่าสิ่งนี้ที่เราทำมันคืออะไร แล้วเราคิดว่าเราบรรลุเป้าหมายมากสิ่งที่เราพยายามจะให้คนเข้าใจคือ
อืม
ในทะเลอ่าวไทยตัวกอเนี่ยมีปลาวาฬอยู่นะ
อืม
อยู่รู้หรือยัง
อืม ค่ะ
จากข่าวนั้นนะเราคิดว่าทำให้คนหลายๆคนรู้ว่าในอ่าวไทยมีปลาวาฬอยู่
มีวาฬอยู่
อ
ครับ
ก็แล้วก็มีสถิติเข้ามา
ืม
ใช่มันก็ทำให้คนแบบเกิดคำถามมากขึ้น
นอกจากนี้ผลงานภาพถ่ายชุด The Last Farewell ยังได้ถูกนำไปตีพิมพ์ใน Solid Magazine นิตยสารแฟชั่นชั้นนำจากนิวยอร์กฉบับเดือนพฤศจิกายนนี้อีกด้วยค่ะ
ในการทำงานอนุรักษ์ของพี่ทอมแล้วอะค่ะนอกจากที่จะเป็นเรื่อง การอนุรักษ์สัตว์ทะเลแล้วเนี่ยมีเรื่องของสัตว์ที่อยู่บนบกหรืออยู่ในป่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีที่ทำอยู่ก็เป็นเรื่องของชะนี
อืม เอออันนี้ผมว่าผมก็รู้ว่าพี่ทอมทำงานกับชะนีอยู่ครับ
เคนเอาเพื่อนมาด้วยเหรอคะ
เนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับอืม
ตัวเนี้ยเหรอคะ
ชะนีที่เป็นสัตว์นะชะนีไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ
อ๋อค่ะ
อืม
<laughs> ก็ เรื่องของชะนีนี้เพิ่งทำมาได้ประมาณ3 ปีก็ที่ภูเก็ตนะฮะจะมีศูนย์ฟื้นฟูชะนีอยู่ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมเพราะว่าศูนย์นี้มันเล็กมากแล้วมันเป็นพื้นที่ที่แบบติดอยู่กับแหล่งท่องเที่ยว เขาก็พยายามจะแบบ
อืม
ฟื้นฟูชะนีแล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่าแต่ว่าป่าด้วยจำนวนที่มันแคบลงแคบลงเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้การทำงานของเขาลำบากมากขึ้น เราด้วยความมีความคิดที่จะช่วยเขาขยายศูนย์ แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ที่หมู่บ้านปางจำปี
ค่ะ
คือหมู่บ้านนี้จริงๆแล้วแต่ก่อนเป็นหมู่บ้านนักล่า ล่าชะนีกันหมดป่า
อืม
ล่าไปทำอะไรอะคะ
ก็ไปทำอาหารบ้างเอาไปขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเขาได้ข่าวเรื่องของการทำโครงการคืนชะนีสู่ป่าของเรา
โอ้
เขาอยากจะช่วยโดยการรับอุปการะ ครอบครัวชะนีต่างๆให้กลับมาอยู่ในป่าเขาจะได้ยินเสียงเรียกร้องของเสียงร้องของชะนีอีกครั้งก็เลยกลายเป็นโครงการคืนชะนีสู่ป่าที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม อืม
วันนี้นะครับเราก็ กำลังพาเจ้าชะนี3ตัวเนี่ยนะครับ ดรตั้มโดโด What's the other one name?
Beauty.
Beauty Black Beauty นะครับ ตอนนี้แวะมาเติมน้ำมันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่เชียงใหม่นะจ๊ะ
และกัปตันประจำเครื่องบินเล็ก ที่เป็นเพื่อนคู่ใจของคุณทอมมาตลอดทุกการเดินทางก็คือ คุณเอ็ดวันโด ลอยเกอรี่ หรือคุณเอ็ดค่ะ หนุ่มอังกฤษผู้ตกหลุมรักในเสน่ห์ของเมืองไทย จนกระทั่งตัดสินใจที่จะย้ายมาพำนักในเมืองไทยอย่างถาวร เมื่อปีพ.ศ. 2548 โดยคุณเอ็ดได้อาศัยความรักและความสามารถในเรื่องการบิน เข้ามาเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของกลุ่ม Flying Scout
โดยการทำงานของ Flying Scout คือเราดัดแปลงเครื่องบิน ในส่วนด้านหลังเนี่ยเอาเบาะออกแล้วเอากรงชะนีใส่เข้าไป
อืม
เอาผ้าใบออกหน่อยออกแล้วมือ พอเอาไปถึงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราก็ จับมันไปอยู่ในกรงเพื่อฟื้นฟูให้มันแบบ
ค่ะ
ปรับสภาพแวดล้อมก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ป่าก็ต้องพยายามฟื้นฟูมันไม่ใช่ว่าเอาไปอยู่ในกรงแรกแล้วปล่อยได้เลยมันต้องแบบขยับจากกรงแรกเข้าไปอยู่ในป่า5กิโลเข้าไปอยู่7
อ
หรือใหญ่ขึ้นหรือ
กิโล
ืม
อะไรอย่างนี้
ใช่ให้มันแบบอยู่ในป่าลึกขึ้นให้ห่างไกลจากคนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ให้ชินกับสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติของเขา
ใช่เพราะสุดท้ายที่สุดเราพยายามตัดความสัมพันธ์กับมันกับคนออกไป
อืม ค่ะ
ก็ในช่วงเกือบ2ปีที่ผ่านมาเราขนชะนีขึ้นไปประมาณเกือบ30ตัวละน่าจะปล่อยเข้าป่าไปประมาณ20ตัวละและส่วนใหญ่ก็จะเป็นชะนีที่มีครอบครัวคือ
อืม
อืม
ก่อนที่เราจะปล่อยเนี่ยเราจะต้องทำการจับคู่ให้มันก่อนเพื่อให้มันอยู่เป็นคู่เป็นครอบครัว
อ๋อ
แล้วก็ให้มันหากินเองในป่าได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ค่ะ
ครับในหมู่บ้านปางจำปีเนี่ยเขาจะมีชาวบ้านที่เป็นอาสาสมัครเดินเท้าเข้าป่าต้อง track ว่าแบบวันนี้ชะนีคู่นี้ยังอยู่ที่เดิมไหมหรือว่ากินอาหารโอเคไหมไปกับ10กิโลอย่างเงี้ยเราต้องทำอย่างนี้ทุก
อืม ใช่
ใช่
วันเงี้ยถ้ามันไม่ทำด้วยใจมันทำไม่ได้หรอก
แล้วเขาเป็นอาสาสมัครทำให้
ใช่
แหมโดนดูแลดีเลยนะอืม
<laughs>
พี่ทอมทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเราได้เห็นงานแฟชั่นเพื่อสังคมตั้งแต่ Shutdown The Last Farewell หรือแม้กระทั่ง Anatomy 101 อะไรที่มาทำให้พี่ทอมคิดจะเริ่มทำงานแฟชั่นสายสังคมขึ้นมา
จริงๆต้องบอกก่อนว่า เราไปอยู่เชียงใหม่ในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่เราได้สัมผัสจากการไปอยู่เชียงใหม่คือเรื่องของโครงการหลวง เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของเราคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วเราคิดว่า ในการทำเพื่อสังคมเนี่ยจริงๆอยู่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนักวิจัยเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือเป็นอะไรอยู่ก็สามารถทำดีเพื่อสังคมได้ ซึ่งเราก็ใช้ความสามารถเฉพาะด้านของเรา ในการบินแล้วก็การถ่ายภาพทำโปรเจกต์ขึ้นมาอันนึง ชื่อว่าบินรอบโลกรวมใจเพื่อในหลวง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเดินทางเยอะมาก แล้วเราคิดว่าทำไมเนี่ยเราไม่ลองใช้ความสามารถของเรารวมพลังคนไทยทั้งโลก
ค่ะ
ให้เกิดอะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ตอนนั้นแค่คิดเล่นๆเฉยๆว่าจะทำยังไงดี
อืม
แล้วมันเป็นช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยซึ่งทรงเริ่มประชวรแรกๆ แล้วทุกคนจะถามเราเสมอว่าในหลวงเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ของการเมืองในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างเขาอยากจะมีกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกับคนไทยเพื่อในหลวงได้บ้าง
ที่บ้านเราค่ะ อืม
ก็เลยทำโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
โปรเจกต์นี้เราบินไป 26 ประเทศทั่วโลกในระยะเวลา 132 วัน
อืม
เราก็ให้คนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขียนโปสการ์ดคำถวายพระพร จากเมืองที่เขาอยู่ ซึ่งมันก็เป็นของขวัญที่แบบมันมาจากเมืองที่เขาอยู่จริงๆ
อืม
แทนความรักความผูกพันความจงรักภักดีเขียน
อืม
แล้วเราก็เป็นบุรุษไปรษณีย์นำกลับมาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ
ครับ ซึ่งตอนนั้นก็รวบรวมได้ประมาณ1,000 กว่าใบ
ค่ะ
อืม
โปสการ์ด
แล้วไปถวายที่ไหนคะ
ก็จริงๆเนี่ยโปรเจกต์นี้เราไม่ได้กะว่าจะต้องแบบไปเข้าเฝ้าถวายพระพรหรือว่าไปถวายเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้น
ค่ะ
แค่อาจจะติดต่อไปที่กรมวังแล้วก็เอาไปฝากเขาถวายก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่มีอยู่วันนึงมีจดหมายมาที่บ้าน บอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า
ค่ะ อืม
ตกใจมาก
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ เราก็เลยเอาตายแล้วฉันจะทำยังไงดี
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าช่วงนั้นนะท่านไม่สบายมาก ทรงประชวรมาก
ค่ะ
ก็เลยมีหมายบอกว่าให้เราเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพแทน
ค่ะ
เราก็ไปที่พระราชวังสวนดุสิต
ค่ะ
ก็ได้เป็น คนแรกที่ได้เข้าเฝ้า แล้วเราก็ถวายงาน
ของหมายถึงของวันนั้น
ใช่
ว่าค่ะ
แล้วเราก็ถวายหนังสือซึ่งเราทำมา4เล่มก็ถวายในหลวง1เล่ม ถวายพระเทพ1เล่มเก็บไว้เอง1เล่ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาให้แม่1เล่ม
อ๋
อ
ครับ
อื
ม
แล้วด้วยความตกใจเราไม่เคยแบบต้องเข้าเฝ้า
เข้าเฝ้า <laughs> ค่ะ
ก็ถอนสายบัวต่อหน้าพระพักตร์ต่อหน้าโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ก็กลายเป็นที่โจษจันสุภาพมาก
<laughs> สุภาพมากเลยค่ะ
ท่านก็ทรงขำก็น่ารักดีครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ประทับใจ
ค่ะ
ในมือเคนตอนนี้ก็คือ1 ใน 4เล่มนั้น
ใช่
โห
ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้มันก็ทำให้เราได้เจอคนที่แบบน่าสนใจมากมาย คือหนึ่งในนั้นคือเนี่ยคุณเลอซองดี้ซาลาดาลีนะครับท่านเป็นบุตรของคนที่ดูแลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมา
ที่ไหนคะ
ที่โลซานครับ
อ่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ซึ่ง เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องไปพบคนนี้ก็คือเราไปเจอคนที่แบบ รู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้เขาก็แนะนำไปได้ว่าเฮ้ยยูจะต้องไปเมืองโลซานต่อนะไปเจอคนนี้เท่านั้น
ค่ะ อื ม
เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบได้เจอคนที่แบบ
ค่ะ
มีส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ครับ
อืม
ซึ่งท่านก็แบบเล่าเรื่องของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงที่ท่านทรงพระเยาว์ว่าแบบท่านเป็นเด็กยังไง
ค่ะ
หรือว่าพระราชินีมาเจอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น
ค่ะ
อืม
เรื่องที่แบบ
เหตุการณ์ต่าง
เหตุการณ์ต่างๆใช่แล้วท่านก็ไปพาเราไปเจอแบบเทศมนตรีของเมืองต่างๆที่เคยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ๆอ
โอื
ก็ให้เขียน
ม
้
โปสการ์ดมาถวายด้วย
แล้วพี่ทอมก็ถวายผ่านสมเด็จพระเทพไปอืม
ใช่ ครับ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าการทำงานเพื่อสังคมเนี่ยจริงๆมันสนุกนะแล้วมันทำให้เราได้เจออะไรประสบการณ์ใหม่ๆมากมายที่
อืม
เราคิดว่าไม่ว่ายูจะมีเงินเท่าไหร่มันไม่สามารถซื้อประสบการณ์นี้ได้ยูต้องลงมือทำด้วยตัวเอง
ค่ะ แต่เนี่ยนะคะเคนทักษะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เรามีอะอย่างของพี่ทอมคือทักษะด้านการถ่ายภาพ แล้วนอกจากเอามานำใช้ในวิชาชีพแล้วเนี่ยมาใช้ในการสื่อสารสร้างจุดเชื่อมในสังคมกับคนทั่วโลกเลยด้วยซ้ำคนที่มี background ต่างๆ มีที่มามีจุดมุ่งหมายในชีวิตต่างกัน แต่มีสิ่งที่รักรวมกันหรือสปิริตรวมกันคือความรักของในหลวงเนี่ย
อืม
มันก็ทำอะไรที่แบบยิ่งใหญ่แล้วก็ลึกซึ้งได้ขนาดเนี้ย
จริงๆแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นได้ถ้าเราร่วมมือกันครับไม่ว่าอะไรก็ตาม และเรื่องอย่างนี้ยังเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
132 วันรอบโลก
วันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอบคุณพี่ทอมมากเลยนะคะ
ครับผมยินดีฮะ
เราต้องขอฝากขอบคุณไปถึงคุณเอ็ดด้วยนะคะ ที่ไม่ได้มาในวันนี้ แต่ก็ยังได้อยู่ในเรื่องราวที่พี่ทอมเล่าให้เราฟัง ขอบคุณจริง ๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
แล้วขอขอบคุณโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์นิยามที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ
กลับมาพบกับรายการ DeScience with สนิทสินได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ เราลองมาดูกันว่าเราจะมีประเด็นเรื่องราวที่น่าสนใจและมีประโยชน์อะไรมาฝากท่านผู้ชม วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ